เดี๋ยวสวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกสักรอบแล้วกันนะฮะ หลังจากจบศึก KVM แล้ววันนี้พอดีผมขายตัวเพชรไปได้เนาะ ขายเพชรแลกเป็นคริสตัลมาได้ประมาณหนึ่งก็เลยคิดว่าอยากจะทำออฟพายอนฮะ ตอนนี้คร่าวๆ เดี๋ยวจะทำทั้งหมด 300 ชิ้นนะครับ ทำทั้งหมด 300 ชิ้นเนาะ ดอกไม้ก็ตอนนี้ มีอยู่ 3,000 ดอก ถูกต้องละ 3,000 ดอก ต้องซื้อแร่อีกทั้งหมด 4,500 ก้อน แร่เลเวล 4 4,500 ก้อน พอไหมว่า เดี๋ยวต้องรอขายเพชรสักครู่นะครับ ตั้งเอาไว้แล้ว ค่อยๆออกไปแล้ว โอ้โห ออกไวมากครับ 115 ออกกระจุยกระจาย จริงๆมันต้องใช้ 3 ล้าน ผมก็ต้องขายเพิ่มอีกนี่หว่า ผมต้องขายเพิ่มอีกเท่าไหร่อ่ะ อีก 10,000 เพชร ก็รู้สึกว่าแลกสดมัน นั่นแหละ แลกสดมันคือ 1 ต่อเท่าไหร่อ่ะ 1 ต่อ 1 1 ต่อ 10 เนาะ อันนี้มันได้เยอะกว่านิดนึง ต่อให้หักภาษีแล้วก็ยังได้เยอะกว่าก็โอเคครับ อ่ะ ไหลเลยครับ เพชรกำลังไหลเลยครับ 115 นี่ราคาไหลไวๆนะฮะ 3.9 ล้าน อ่ะ น่าจะได้แล้วแหละ ขายเพชรไปทั้งหมด 30,000 กว่า ประมาณ 36,000 กว่านะฮะ ได้คริสตัลมาประมาณ 4 ล้าน จริงๆมันมีคริสตัลของเดิมอยู่ 200,000 กว่าเนาะ ก็เท่ากับว่าได้ประมาณ 3.8 ล้าน ก็จะทำการซื้อแร่นะครับ 4,500 ก้อน 300 ชิ้นใช้หมดพอดีฮะ stamina 3,000 หน่วย โอเค ตอนนี้เลเวลหลอมผมก็ได้เป็นเลเวล 8 เรียบร้อยแล้วนะฮะ คนอื่นอาจจะถึงเลเวล 8 มาตั้งนานละ ผมเพิ่งถึง มาลุ้นกันครับ รองเท้านะฮะ แลกมา 300 ก้อน มีของเดิมอีก 52 ก้อน เป็นทั้งหมด 352 ก้อน เราลองมาดูกันครับว่า 3 ช่องนี้ อยู่ที่เลเวล 6 ทั้ง 3 ช่องกับ 352 ก้อน มันจะขยับยังไงให้ผมบ้างฮะ เรามาเริ่มทีแรกกันเลยครับ ครั้งแรกเริ่มเลยฮะ โอ้โห ครั้งแรกก็เบิกเลิกดวงดีเลย เลเวล 5 เลเวล 6 ขึ้นมาแล้วครับเลเวล7ช่องหนึ่ง โอ้โหช่องแรกโหดร้ายมาก นี่2ช่องนี้ยังขยับให้ผมหน่อย โอ้ช่องกลางขยับดีมากช่องแรกขยับให้หน่อยโอ้โห ทำไมช่องแรกดื้อขนาดนี้ ดื้อไปหรือเปล่า ช่องแรกดื้อจัดเลยครับทุกคน โอ้โหช่องกลางขยับดีมากครับช่องกลางขึ้นมาเป็นเลเวล9แล้วนะฮะ แต่ช่องแรกยังไม่ขยับให้ผมเลยครับ ช่องแรกไม่ยอมขยับให้ผมจริงๆฮะโอเค ขยับมาแล้ว300กว่าชิ้นนะครับจะได้เป็นเลเวล10ทั้ง3ช่องไหม จะได้เป็นเลเวล10ไหม ขอย้ายเซิร์ฟนิดหนึ่งย้าย channel นะฮะไม่ใช่ย้ายเซิร์ฟพูดผิดผมชอบติดคำว่าเซิร์ฟย้าย channel เป็น channel 2นะฮะ
Let the Rainbow City of Payon's power infuse your
<coughs> ตอนนี้เหลือ อีก 198 ชิ้น
color.
มาลองดูกันครับ จะขึ้นอะไรให้อ่ะอันนี้ปลดล็อกแล้วนะครับ
Let the Rainbow City
ตัวนี้ปลด ล็อก quest แล้วส่ง gift ได้แล้ว
infuse your equipment with Let the Rainbow City of Payon's power infuse your
เราจะส่งเลยดีไหมหรือว่าเดี๋ยวเราค่อยส่งดี
color.
เดี๋ยวค่อยส่งแล้วกันฮะ
Let the Rainbow City of Payon's power infuse your equipment with renewed color.
ปลดล็อก quest ปลดล็อก quest ส่ง gift ให้แล้วนะครับสำหรับ NPC Enchant ของเมืองพายอน ช่องสุดท้าย เป็นเลเวล8โอ้โหช่องแรกนี่ดื้อที่สุดครับ ช่องแรกเป็นช่องที่ดื้อที่สุด โอเค มีแววทุกคนมีแวว มีแวว ขอเป็นเลเวล10ให้ซะหน่อยเถอะ โอเค ช่องแรกขึ้นยากจริงๆครับไม่เข้าใจ ขึ้นยากอยู่ช่องเดียว ขึ้นยากอยู่ช่องเดียว นี่ ได้แล้วฮะ ช่องสุดท้ายเลเวล10ได้แล้วครับ ผมยังไม่รีค่านะฮะ จะเอาให้มันได้เลเวล10ทั้ง3ช่องก่อนดูซิจะได้ไหม เหลือแค่ช่องแรกครับ เหลือแค่ช่องแรกครับทุกคน โอ้โห ช่องแรกนี่ ไม่ยอมขยับให้จริงๆครับ ยังไงก็ไม่ยอมขยับให้ฮะช่องแรก เลเวล9โอ้โหไม่ให้เลยไม่ให้เลย เหลืออีกประมาณ11 12 ทีนะฮะ กดได้อีกแค่12ครั้งครับ ไม่ยอมขึ้นให้จริงๆครับ ได้ตรงช่องช่องหนึ่งแล้วนะครับ ช่องสุดท้ายได้ตรงช่องแล้ว อันนี้ได้อีก7ทีฮะ6 7 42 7ที จะขึ้นเป็นเลเวลอะไรให้ หรือว่าช่องแรกจะจบที่แค่เลเวล8โอ้โห ยากมากครับ ยากจริงๆไม่ขึ้นให้เลยครับ ขึ้นเป็นเลเวล9ให้ฮะ เหลืออีก3ทีครับ อีก3ทีจะเป็นเลเวล10ให้ไหม ทีสุดท้ายฮะทุกคนทีสุดท้ายของวันนี้352ชิ้นนะครับ มาลองดูว่าจากเลเวล6หิน352ชิ้นเราจะทำเป็นเลเวล10ครบ3ช่องได้ไหมกับทีสุดท้ายของวันนี้ฮะ นับถอยหลังเอาใจช่วยพร้อมกันแล้วกันครับ3 2 1ไม่ได้ครับโอ้ย โอ้ย ก็ออฟแมวพายอนนะครับผม352ชิ้น จากเลเวล6ทั้ง3ช่องนะครับช่องแรกวันนี้ได้เลเวล9ครับอีก2ช่องได้เลเวล10นะฮะตรงค่า stat ช่องหนึ่งคือค่าสุดท้ายค่าที่2รอรีนะครับส่วนช่องแรกยังต้อง ทำต่อครับให้มันเป็นเลเวล10นะฮะงบประมาณที่หมดไปทั้งหมดวันนี้ เนื่องจากผมมีเก็บไอตัวดอกไม้มาประมาณนึงเนาะแต่ว่า ซื้อดอกไม้เนี่ยก็ซื้อไปประมาณ3ล้านคริสตัลนะครับและซื้อแร่ไปอีก3,800,000คริสตัล รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดตัวเลขกลมๆประมาณ7ล้านคริสตัลได้ครับวันนี้งบประมาณที่เสียหายไปคือ7ล้านคริสตัลนะฮะก็ได้ผลออกมาตามนี้ยังไงก็เช่นเดิมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันให้ด้วยครับผมขอบคุณทุกคนมากๆครับ วันก่อน ที่ผมทำออฟแมวพายอนไปเนี่ยก็ปรากฏว่ารองเท้าเนี่ยมันได้เลเวล9ช่องหนึ่งเนาะอีก2ช่องได้เลเวล10แล้ววันนี้ผมตั้งใจว่าผมจะมาทำของชิ้นนี้ให้มันเป็นเลเวล10ทั้ง3ช่องนะฮะ ก็จะได้จบไปอีก1ชิ้นเท่ากับว่าผมจะทำถ้าวันนี้ทำเสร็จครบเท่ากับว่าผมจะได้ของออฟพายอน2ชิ้นละก็คือเสื้อเกราะกับรองเท้า นะครับผมดอกไม้ต้องซื้อ850ดอก850แร่ ต้องขออภัยในความจำอันแสนสั้นของผมด้วยนะฮะ ต้องกดมาดูทุกครั้งเลยแร่ 1,500 ก็จะทำหลอมได้ทั้งหมด100ชิ้นพอดีพอดี เราไปตีออฟแมวพายอนกันต่อเลยครับ เอาละ มา
Let the Rainbow City of Payon's power
ขอช่องแรกให้เป็นเลเวล10ก่อนจะได้ไหมนี่ มีอยู่แค่100ชิ้น จะทำให้มันเป็นเลเวล10ได้ไหมมาลุ้นกันครับครั้งแรกกดไปแล้วไม่ได้ฮะ โอ้ได้ในครั้งที่2ครับ เฮ้ยวันนี้ ดวง ดีเกินไปหรือเปล่า ได้เลเวล10แล้วต่อไปก็คือรีค่า stat ให้มันตรงนะฮะ จะรีได้ในครั้งที่เท่าไหร่ โอ้โห ไม่ง่าย ไม่ง่ายครับ ได้เป็นค่าวิทย์ ผมขอรีไปจนกว่าจะครบแล้วกันฮะ ได้อีก6ครั้งนะครับ1โอ้ได้แล้วฮะช่องสุดท้ายครับอีก5ครั้ง ช่องสุดท้ายครับอีก5ครั้ง จะได้ไหม 2 3 4 ครั้งสุดท้ายครั้งที่5โอ้ไม่ได้ฮะ แต่ถือว่าชิ้นนี้ เสร็จไปแล้วนะครับ ผมได้มา2ชิ้นแล้วอ่ะเดี๋ยวเราดูค่า stat เดี๋ยวขอเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะครับผมแป๊บหนึ่ง มาดูค่านี้ก่อนที่ผมจะถ่ายโอนตัว off mail เนาะค่า strength ผมเนี่ย 2,752 หน่วยนะครับ P attack 101,408 หน่วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอถ่าย ค่า stat ตัวรองเท้าแล้ว มันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างครับ รองเท้าจะถ่ายแค่ค่านี้นะฮะ ค่า enchantment เรียบร้อยครับ transfer เรียบร้อย ค่า strength เพิ่มขึ้นมา 1,000 หน่วย 2,857 Attack เพิ่มขึ้นมาประมาณ 5,000 หน่วยฮะ นี่นะครับ Off Payon ค่า Strength ก็ยังไม่ถึง 3,000 หน่วยอยู่ดีนะฮะ ยังไม่ถึง 3,000 หน่วยอยู่ดี แต่ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จอย่างงดงามทีเดียวเชียวครับ อย่าลืมครับเช่นเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ ฝากช่อง DevilReview เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคน